เข้าไปนะ
อืม
มีหมาอยู่นู่น ปันมานี่แล้ว
เอาสิบสองเมตร
อย่า
สารคดี
ทำสารคดี
มึงไม่ทำอย่างเงี้ย ขึ้นหมุดขึ้น
งอมันต้องหยอดเหรียญไม่ใช่เหรอใช่ไหม มันมีตู้หยอดเหรียญนะ อืม
นี่ก็มีเหรียญบาท
นี่
ห้ามหยอดเหรียญ หยอดเลยดีละครั้งหนึ่งที
เอามา ไอ้เร็วไอ้นี่แหละน้ำมนต์ไม่ใช่น้ำมนต์ตามที
ทั้งหมดของอันนั้น
ไอ้นั้นน้ำ น้ำม่องนะ ไม่ใช่น้ำมนต์ เอามาเร็ว
เดี๋ยวโควิดก่อน
ไหนอะ นี่แหละนี่ต้องต้องเข้าไหมจะเจ๊จะซื้อตั๋วให้ ฮะ
เขาไปดูอะไรอ่ะ
ไปแล้ว
ดูอะไรอ่ะ
เหมือนเขาเดิน
เอ้ยเหลียงอ่ะ
มันไปตามอุโมงค์ของ
ไม่ไหวนะ
ทางไป
เว้ยนะ
มามา
ใกล้เหรอ
พี่ไปไหมอ่ะ
ไป
ฮะ
ไปเลยมาแล้วไป
ไม่ไปถ่ายวิดีโอกล้องหรอก
อย่าไปถ่ายวิดีโอเนี่ย
แล้วไปซื้อตรงไหนล่ะตั๋ว
เฮ้ย
ไปป่ะปุ๊บไปป่ะ
ไม่ตายไม่เข้าหรอก
หาเหลียงด้วยเหลียงว่า
เลียงเข้าไปแล้วเหรอ
นี่ไง มึงเข้ามา
ไม่อยากเข้าเลย
มึงพามันเข้าไปไป
มึงไง
กูไม่พา
ถ่ายคลิป
มึงพาไปเถอะ
นั้นมึงก็เดินตามทางไป
มึงก็ไปเลยมึงไม่เคยมาที
แก้มาแล้ว
อันนี้หมาทำอะไร
ไปไปเร็วไป
ไม่ต้องไปหมดหรอกไปแค่คนนึงก็อยากไปก็พอไป ไม่อยากเข้าอะไรเดียว
ไปเลยตีไป ไปไปไป
ไป
ไปไปไป
ไปไป
ไอ้มันอยู่นี่แหละ
เดินเดินได้ไง
กูป่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันไม่ไป ผู้ใหญ่หนึ่งสองสาม
มาไหม
มีเด็ก จ้ะ
นี่เขาเดี๋ยวว่า
อ๋อผู้ผู้ใหญ่สี่
โอ้ยใหญ่ ใหญ่สี่สิบเด็กสิบบาท
เอาไป
มันกลัวมันกลัว
อย่างน้อยตก
อ่า เอาไปเลยไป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  เนี่ยไปทางเนี้ย ไปเอาเอง
เออ เนี้ยนะอ่ามมัน
ไม่เป็นไรไปกับเอ
ไม่เป็นไรไปได้ไปได้
อ้าว
อพามันไปดูมันจะได้
ให้เด็กๆได้ไป
เอามันจะไปเหรอ
รู้ อืม
สวัสดีครับขอให้ทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราก็จะพาทุกคน
ไก่
ไปยัง
ไก่นำทาง
พีระมิด
เป็นไก่เป็นไก่ รู้สึกว่าจะเดินไม่ถนัด
ไป จับจับบันที
มามาจับ
อ่าอยู่กับมาม่านะ
น้องอันน้องอันเดินข้างหน้าไป
อ่าไปกับมาม่า โอ้วันนี้เดินไกลเลยนะ
เอาแจ้เอา แจ้ไม่ไปเหรอ
เอ้าเหรอ
ไม่รู้
เอ้าแจ้มาส่งเหรอ
เออ
อาเหลียง เจ้าหมวยอ่ะ
เดินเร็ว
ฮัลโหล ทำไมสะอึกล่ะ โอ้น้ำตกน้ำตก น้ำตกเย็นสบาย น้ำตกเย็นสบาย
ผ่านการนั้นเลยไงกรองเลยไง
เพราะว่ากองมันเยอะ
ผ่านการกรองมากลวิธีเลยไง
เร็ว เร็วเร็ว
ใส่ยิ่งเลย
ปะปะพรมที่ใบหน้า น้ำเย็น อากาศเย็น มันก็จะแข็งแรง
เดี๋ยวเดินขึ้นไปก่อน ตอนนี้ยังไม่มีอะไร เราเดินขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้ถึงตรงไหนแล้ว
เหนื่อยแล้วใช่ไหม
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยครับเชิญ
เอออาเหลียง อันนี้มีคนเอาไปขายด้วย
ขายเหรอ
เออเรียกว่ากล้วยด่าง ขายต้นละประมาณสามร้อย เออ
กำลังงงใช่ไหมมันคืออะไร เป็นลิ้นชื่อ
เอ็ดดินชื่อ จุดพัก
ปันหลังกันได้ปัน
ชัวร์ชัวร์อยู่แล้ว ดีแล้ว อ๋อมาปันปันไม่ทันเลยอ่ะ
ค่าเข้าสี่สิบบาท มีจ่ายค่าค่าไกด์ด้วย สองร้อย
จ่ายค่าข้าวด้วย นี่เปิดตางานมากเลยนะเนี่ย
อ่ะ
เมื่อกี้กินไข่ไปแล้วว่าลดแคลอรี่แล้วไง
ไหน โอ้เสือ เสือตัวใหญ่มาก
พักจุดที่สอง
แล้วตอนนี้เราอยู่ไหน เราอยู่ในป่า
เดินกลับทันไหม
ไม่ทันแล้วมาไกลแล้ว
อันนี้มีป้ายอะไร
เสือ จุดที่เท่าไหร่นี่
มันมันจะถ่ายรูปกับเสือหรือเปล่า
จุดซีเองเหรอ
สี่
ยังไม่ถึงแซดเหรอ
คิวคิว เสือสวยเนาะ สวยและตัวใหญ่มาก ป้าป้าถ่าย
อ่าลูก
ถ่ายวิดีโอกัน
หืม
อ๋อเก่งแน่เลย
ไปเลย เสียงเสือหรือเปล่า
อ่า อ่า เกือบไปแล้ว
ป้ามันจะเป็นลมเหรอ จะเป็นลมเหรอ
แปะแปะอย่างนี้
นั่นอะไรอ่ะ
โจโจ
เราเริ่มหมดแรงกันแล้วนะคะ นี่เพิ่งจุด C ค่ะ C C C
อาจจะมีเสียงเหนื่อยหน่อยนะ เสียงหายใจแรง เป็นธรรมดา ตรงนี้เขา ว่าเป็นจีนคอมมิวนิสต์อยู่ ถ้ำในนี้อุโมงค์ในนี้ พามาให้ดูคนที่ยังไม่เคยมาก็เดี๋ยวพาเข้าไปดู เป็นยังไง ฮะ เขาเผา
ใช่
ตากผ้า
อ๋อเดี๋ยวเป็นอย่างนี้เลยนะ
อุโมงค์เตา
ถ้าเข้าไปตรงตรง
มันจะเรียกราวตากผ้า
เตาเผา
มันมีไว้เผาถ่าน
ปันเข้าไปแล้ว กลัวกลัวกลัว
โอ้โหไม่มีจระเข้ด้วย
อ่า
นั่นอยู่ กูที่ไหน
ไปเลี้ยงที่บ้านมั่งเลย ถ่ายรูปกับทหารไหม
เราขึ้นตรงนู้น
ประวัติศาสตร์น่าจะ
ยิ่งขึ้นเยอะๆยิ่งสวยเลย
อ่าใกล้ถึงแล้ว
ไหวไหม
สบายมาก สบายมาก ใช่ถึงถ้ำแล้วขึ้นเร็วตามผมไป
เตาคงเบ้ง
อ่า ถึงแล้ว
ของเบ้งของเบ้งอะไรอยู่
คงเบ้ง
อ๋อนี่คือเตาไฟ ไม่มีเลยวันก่อน
ไฟ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดไฟเยอะๆเขาจะ
ไฟอ่ะ
เขาจะมันจะออกแต่ออกไกลๆ
ผีผี
นี่แหละ
โอ้ยผีผี
ไฟไฟ
ผีผี ผีเต็มไปหมดเลย
เออ
ข้างบน
นี่เดินไปข้างบนได้เลยใช่ไหมครับ
อ้าวอาเหลียง
ฮะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เหลียงกล่าวว่าอะไรนะ ในในนั้นเหมือนมีอะไร
มาดูเลยก็ได้เพราะว่าเขาน่าจะ
ไปต่อ
ไปต่อไปต่อ
ไปไปที่ไหนครับ
ไปที่สะพานครับ
ไปที่สะพานใหญ่
สะพานใหญ่
โอ้ทหารทหารเต็มเลย มีปลาด้วยมีโล่ด้วย นี่สะพานใหญ่
ต้องสวัสดีไหม
สวัสดีสวัสดีครับ ไปเข้าถ้ำกันเถอะ เดี๋ยวถ่ายกับถ่ายรูปนะ
อยู่ดีๆเดินตรงๆ
มีข้าวของเครื่องใช้ที่ เริ่มอยู่บ้าง
ต้องเดินไปไหน
ที่ มา
ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรนะ
เหมา ใช่ไหมเอ้ยโก
โอ้
โฮชิมินห์
แกเป็นคนตั้ง
ก็แกเป็นหัวหน้าของเวียดนาม
ใช่ใช่
ไม่นึกว่าจะ
คนนี้ไง
เล่น เขา
มีรูปเยอะแต่ว่าไม่มี อ๋อเหรียญ
ฮะ ยศ
ใครอ่านออกก็อ่านนะ ช่วงสันติช่วงสันติ
ไม่ไม่เอาไม่ไม่ไม่จับ
หนึ่งอาตังลิ่งอาเลี่ยง หรือวี่ฟาจางมิงจี หลังกัว เยก็เหลินเชินลู่ หรือกวนจิน กองทัพประชาชนมาเลเซียต่อต้านกองกำลังญี่ปุ่นอ๋อ นี่คือเครื่องยศพิเศษสำหรับทหารกล้า ทีวีเครื่องดนตรี กล้องถ่ายวิดีโอสมัยก่อนเทปโซนี่ รุ่นสมัยก่อนย้อนไปสามสิบสี่สิบปีน่าจะมีแต่ว่าตอนนี้ไม่น่าเห็นแล้ว เดินเหรอเดินเหรอ กองทัพปลดปล่อยประชาชนมาเลเซีย อ๋อ อยู่ในนี้กันนี่นะ นี่ก็เป็นตราประทับ
เอาจะมายืนตรงนี้
อีก
อืมอ่าโอเค
พร้อมนะครับ
ยิ้ม
เครื่องดนตรี
หนึ่งสอง
มีหัวช้างด้วย
เครื่อง โอ้
นี่ปัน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  นี่ แง่ ใช่นี่เป็นที่ระเบิด แล้วอันนี้เป็นเครื่องยิงที่ระเบิด ก็จะ แบบนี้
อืม
ใช่ พอพุ่งเสร็จแล้วคนก็จะขา
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้ก็เอาไว้
กันไกรถัง
อืมทางตูด
เป็นขา เบสมึง
ทางปากเหรอทางอะไรยังเคยทางเคยมานะ
อุปกรณ์ฝังเข็ม
ไม่ปลอม
เข็มมันเนาะเข็มจริงกับเข็มปลอม
เวลาโดนระเบิด
ฮะ นี่สายน้ำเกลือ
สั่งพวกซี่โครงไหมอ่ะ
อ๋อนี่สายน้ำเกลือ
ผ่าตัดนะ
อืม อืม นี่อะไรเครื่องพิมพ์ดีด เครื่องพิมพ์ดีด
พิมพ์ดีดอะไรคะ
พิมพ์ดีดเครื่องพิมพ์ดีดภาษาจีน
ที่ภาษาจีนนั่นเหรอ
ใช่ นี่เป็นตัวอักษร
เนี่ย
อันนั้นคือโรงแรมออโรราเป็นภาพโรงแรมเมื่อก่อนนู้น อันนี้โรงแรมเบตงใช่ไหม
อะไร
โอ้ปันปัน นี่ เวลาปวดฟันก็จะต้องมานั่งเก้าอี้ตัวนี้แล้วหมอฟันจะรักษาฟัน มีอุปกรณ์ เอาไว้ ขูดฟัน ยอมจบ
ไหนไปดูจุดต่อไป เครื่อง อ่า